มึงซื้อ บุหรี่มามั่ง
Well, you only need the light when it's burning low.
สวัสดีค่ะ อีกคลิปล่าสุดคลิปใหม่แล้วนะคะวันนี้ก็
Only miss the sun when it starts to snow.
เพิ่งเลิกกันมาก็จะมากินก๋วยเตี๋ยว
Only know you love her when you let her go.
ก่อนเข้านอนแล้วกันเนาะ มีคน
แต่งไทยทีอ๋อจะออกไอ
มีคนติดตามหนู ประมาณสัก
ช่องสาม
Only know you've been high when you're feeling low.
ไม่ถึง ร้อยอะตอนนั้นอะแต่ตอนนี้เป็น แสนแล้วรู้ปะ
Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวข้างๆ ร้านจ้ะเส้นเล็กนุ่มๆจ้ะเรามากินกันเลย
And you let her go.
อุ้ยอุ้ย เลยรีบกินเดี๋ยวมันจะหมดวันนี้แป๊บเดียวเองครึ่งนาทีละ
พรุ่งนี้วันอะไรเป้วันอังคารใช่ไหม
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last.
อร่อย ชอบกินร้านนี้ปกติ ก็ไม่ค่อยได้ไปกิน
But dreams come slow and they go so fast.
หรอกมัน
You see it when you close your eyes.
ลูกชิ้นมันนุ่ม เนี่ย
Maybe one day you'll understand why
เห็นไหมคะ เต็มจานอ่ะ
everything you touch surely dies.
สามสิบบาท ก็คนที่ติดตามปูนะคะ อยู่ก็
But you only need the light when it's burning low.
ติดตามได้ที่ อ่า ยูทูบปูเป้แคมอวบได้นะคะ ทุก
Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
คนข้างบ้านนะคะเขามา
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing her.
เขามาขอกินน้ำคนข้างบ้าน
Only know you love her when you let her go.
มีคนถามว่าทำไมชอบกินคำใหญ่
Staring at the ceiling in the dark,
ก็เป็นคนปาก กว้างเนาะ
same old empty feeling in your heart. Love comes slow
เป็นไรอ่ะ
and it goes so fast.
ขอ ขอเป็นอะไรอ่ะ
And you see it when you fall asleep, but never to touch and never to keep.
อยากเห็นหน้าไหมคะ คนไหน เนี่ย คนนี้แหละ
'Cause you love her too much, you die
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
too deep. Well, you only need the light when it's burning low.
เป้มึงตอแหลมึงไม่โลกของ กูเลยมึงต้องยุ่งเลย
ฮะ อ้าว
Only miss the sun when it starts to snow.
แค่เสียงก็แบบว่าฉัน
Only know you love her when you let her go.
ต้องรีบกินเดี๋ยว คลิปยาว
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home.
เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยว
Only know you love her when you let her go.
ปูจะไป หากินร้านที่แบบว่าอร่อยอร่อยแบบก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเงี้ยตอนกลางวันอย่างเงี้ยที่แบบว่า
And you let her go.
ร้านไหนอร่อยที่แบบชอบชอบกันก็ไปหากินกันได้นะคะ
And you let her go.
เป้ฟาร์มชัดไปเลยลูก
And you let her
หาเช้าเอง เลย
ฟาร์มก็ดูหมอนกูน้อยข้ามไป
go.
ก็
เออโอ้ยมึงนั่นกูเลยเนาะ
ปกติก็ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวตอนนี้นอนนะคะปกติกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยอืมวันนี้ก็ไม่ได้กินข้าว
'Cause you only need the light when it's burning low.
เลย กิน กาแฟก็อิ่ม
Only miss the sun when Starts to snow. Only know you love her when you let her go.
มีคนบอกว่าทำไม ไม่กินส้มตำส้มตำบ้าง
Whoa.
บอก เลยไม่ได้ตอนแหลไม่ได้จริต
I only know you've been high when you're feeling low.
จริตอะไรนะมา เธอ แ พ้ปลาร้า
Only hate the road when you're missing home.
แพ้จริงจ้ะ
Only know you love her when you let her go.
เป็นอย่าง กระบหูแพ้ อีหลีได้ปลาร้าน่ะ คันคันกินบ่ได้เลย
Whoa.
เอามีดมาดิ ฟ้าเอยเอามีดมาดิเป้
You let her go. And you let her go.
ไฟช็อตนะนี่
ฉันก็ก็ตายอะค่ะอืม
อ้าว
ถุงยางเหรอ
เหรอ
เออ
มึงตายคนเดียวนะอืม
But you only need the light when it's burning low.
อี ปลา
Only miss the sun when it starts to snow. I only know you love her when you let her go.
อันนี้ไม่ได้ใส่